สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีกกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ ก็บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้เราทำการไปใส่เบ็ดปลากดไว้นะครับเนาะ ตื่นเช้ามาเราก็มายามครับ ไปเบิ่งไปลุ้นนะครับพี่น้องครับว่าสิหมานบ่ สิได้บ่ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง เขาเขียว นี่ครับจ่าโทนมิวสิกนะครับ เราทำการไปใส่เบ็ดปลากดเหยื่อฮวกครับพี่น้องครับ เหยื่อฮวก เขาว่าปลาขึ้นมาจากมูลหลายว่าซั่น เลยจะพากันไปใส่เบ็ดดักไว้ ปลาจะขึ้นมาวางไข่ ทำการไปใส่เบ็ดปลากด สิหมานบ่ ไปเบิ่งกันพี่น้อง จวดคือเก่า นี่ครับบรรยากาศหม่องล่าปลากดของเรานะครับ นี่ ห้วยบ้านครับ ห้วยบ้าน ที่แม่น นี่คือน้ำลดครับ ข้างโคกครับพี่น้อง ฮวกคือเก่า โอ้ ครับ น้ำบกไวพี่น้อง ฝนบ่ตกสองสามมื้อ ไป พาไปเบิ่งนะครับ เป็นห้วยบ้านครับ ติดกับบ้านนาแกเลยครับ นี่ครับ หม่องนี้ ปลากดขึ้นมาวางไข่ครับพี่น้อง
ใช่ละ
มา มา โอ้ น้ำลดลงหลายครับ เมื่อวานน้ำหลายอยู่ครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ็ด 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 พี่น้อง กินแล้วครับ ไปแล้ว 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 โอ้ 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 เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว เด้อ โอ้ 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 ใช่ ใช่ นี่ครับ มาแล้วครับ หลังแรกครับ โอ้ มีปลาอีกตัวหนึ่งนี่
นี่
อ่าน
ครับ
ปลากดครับพี่น้อง ปลากด โอ้ ของแท้ครับ เป็นไหนพี่น้อง เป็นไหน บ่ได้เคียงใส่ไม้ส้มนี่ได้ว่านี่ แล้วก็ไหนแล้วต้มส้มเนาะ เงี้ยฮวกครับพี่น้อง โธ่ อันบ่ใหญ่ดอก แต่ว่าปลาอันกดห้วย สิมีประมาณส่ำนี่ละ นี่ นะ ยามตัว โอ้ คือมีแต่เนาะ ทั้งพี่เนาะ ยังยามขึ้นมา แต่ใหญ่หม่องไม่ใช่หม่องใหม่ เป็นวังสิกินดีบ่ยักเนาะ นี่ร้อนครับพี่น้องครับ วันนี้ร้อน บรรยากาศสุดยอด เฮ็ดเฮ็ดอะไรพี่น้องเฮ็ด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 นี่เข้ามาใกล้ๆพี่น้องปลากินเบ็ดเจ้าไหนเฮ้ นี่ ธรรมชาติล้วนๆครับ
หลังนึงอ่ะนั่นนั่นนั่นก็เจ้า
ใช่ โอ้โอ้ สุดยอด
นี่ครับ
เดี๋ยวมาโชว์มึง
นี่ปลาเสื่อม
ไปปลาเสื่อมปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมปลาเสื่อม
เออ
ปลาเสื่อม
นี่เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาเสื่อมครับพี่น้องครับ อาจารย์ ตัวที่สองมานะครับนี่ครับ เมื่อคืนมาเลยมายามครับพี่น้องครับ กินต้มไก่อิ่มนั่นคือขี้ข้าน
นี่
นี่
ตัวที่สาม
ไปต่อครับพี่น้องครับไปต่อครับ
รุด
อุ้ยหลุดเหรอ
โอ้เนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดไอ้เด็กครับ จึดจึดเอาหลุดครับปลาเลยครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับดูสิจะโดนปลาอะไรเอ่ย โอ้มีปลาอีกตัวนี่ เฮ็ดเฮ็ดอันนี้คือปลาอะไรเอ่ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องนี่ ปลาเสื่อมอีกแล้วพี่น้องครับปลาเสื่อมอีกแล้วครับ นี่ต้มส้มเลยพี่น้องว่ากันนะ นะโอ้ปากแดงกินแต่เมื่อคืนเพิ่น
สี่ โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยว นี่ครับปลาเสื่อมครับปลาเสื่อม
ครับปลาเสื่อม
เป็นปลาที่อร่อยที่สุดนะครับนะหมดเลย มาในตัวสั่นเลย
มัน
แต่ว่ามีปลามีปลาดิ นะ ผมมีรถครับ
เรียบร้อยครับ
กินแต่เมื่อคืนเนี่ย
นี่สาม
สามตัวครับจัดไปแล้วครับ ทาน นั้นสองหลังครับ บรรยากาศ ห้วยบ้านครับพี่น้องครับห้วยตีนบ้านครับพี่น้อง หาอยู่หากิน ข้าวว่าปลาขึ้นมาจากม่วนนะครับ เราก็ทำการมา ใส่เบ็ดปลากด ตอนนี้ก็ได้มา3ตัวแล้วนะครับ น้ำมันลดครับพี่น้องครับน้ำมันลานลงลด เราจะทำการย้ายไปม่องใหม่นะครับ นี่ เราไปดูตัวกันนะครับ ว่าจะได้อีกเพิ่มอีกไหม บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้องครับ นี่ครับมันก็จะเป็นถ้ำ หากใหม่จริงๆครับ นี่ปลาที่ถ้ำเนี่ยนี่ เฮ้ย เฮ็ดเฮ็ดโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับเห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหม เอาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับนี่ เห็นไหมพี่น้องเห็นไหมฮึดฮึดโอ้เบ็ดกงลงเลย ฮึดฮึดไปแล้วไปนะมาลุ้นกันครับ เราจะได้ปลาอะไรนะครับ ฮะ
กดไง
ใช่ เออ ดื้อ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 มาเร็วเร็วเร็วมันจะรุดมันจะรุด ดื้อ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 เออ ดื้อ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 โอ้นะครับดึงเบ็ดครับ ดึงเบ็ดครับดูสิดูสิ
ดูสิดูสิ
เอ้ยกดเหลืองครับ กดเหลืองครับกดเหลือง โอ้ฟังเสียงพี่น้อง กดเลยครับกดเลย นี่มีปลาเสียวะ หมานครับพี่น้องหมานครับ ตัวใหญ่ครับใหญ่กระมูครับกดเหลืองครับ นี
นี่
สุดยอด มาทานครับมาทาน แล้วก็จะไปซื้อห่วง ตลาดมาอีกครับห่วงใหญ่ๆกว่าเดิม นะครับมาครับนี่ครับเป็นห่วยนะครับเนาะบรรยากาศสุดยอดครับพี่น้องครับ ฟังเสียงนกเสียงกา ครับมีอีกไหมครับ บกินครับพี่น้องครับ เดี๋ยว <coughs> มาครับพี่น้อง บรรยากาศ อีสานบ้านเฮามาให้เบิ่งครับ ใส่เบ็ดปลากด พอได้ปีงอยู่ครับพี่น้องครับ <coughs> โอ้หินหลายครับ เป็นแกงเป็นหยังไป นะครับ ยางใส่อย่างสีเลยครับพี่น้องครับ นี่คือน้ำตก น้ำตกหน่อย ฝนตกบ้างหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย วิถีอีสานบ้านเฮา หาอยู่หากิน อีกจักหน่อยก็จะบ่มีบรรยากาศแบบนี้เลยครับ ก็จะ เริ่มเปลี่ยนแปลงไป นะครับแล้ว เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ ยางอยากได้จักหน่อย อากาศบรรยากาศแบบนี้ก็สิ ค่อยๆเลือนหายไป จากวิถีอีสานบ้านเฮา นะครับเพราะว่ามันก็สิ ทันสมัยขึ้นนะครับเนาะ อ่ะ นี่แหละพี่น้อง วิถีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินนะครับเนาะหากินใส่เบ็ดปลากด หมานอยู่ครับพี่น้อง เมื่อคืนมาเลยมายามครับ ข้าแต่จวด ข้าแต่จวดเมื่อคืนนี่ขานมายามกันพอได้อยู่ครับสี่หาโตอยู่ ทดสอบเบิ้งครับมื้อนี้ ทดสอบอัน ว่าปลา มันขึ้นมาจากมูลหรือบ่ ถือว่าปลากดขึ้นจากมูลแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการย้ายที่นะครับไปใส่ว่างไม้ เฮ้ยนะครับเพราะว่าปลาขึ้นมาแล้ว ก็ต้องไปใส่ ตามว่างง่ายๆครับน้ำมันนิ่งนิดจักหน่อย นะนี่นะครับพี่น้องครับประมาณปานไหนครับพี่น้องครับ ทดสอบเหยื่อทดสอบว่าปลาขึ้นหรือบ่ครับ ได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวที่หกนี่มันตายครับ ให้ออกไว้ นี่ สุดยอด แล้วมาแรงลุยไหมพี่น้อง ในคลิปนี้สวัสดีครับผม
ใส่หอยงวน